ไปดูพี่เมินทำอะไร ดูเพื่อนนี่ มันเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะ นี่ แต่ว่าไอ้นี่เยอะมากเลย ตัวด้วง เยอะเหรอ นี่ ไอ้ยา ไม่เซนตด Ja, wie hier. Wenn ich sehe, wie hier, dann wat Name Eiling, wat Name hier? Scheiße von, ja, นี่ ตัวด้วง Ja, เนี่ย wenn ich im Kompost sehen, wie hier, dann voll
Da.
In Steine auch.
Die, wenn du es rausschüttest, noch mal schauen, nicht? Vielleicht übersehe ich was.
นี่ แฟนยายเขาเอาออก นี่นี่นี่เห็นไหม เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย แต่ว่าตัวด้วง เนี่ยต้องมาดู สวยมากเลย
Zieh mal die Hose.
เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
Das ist auch dort, oder?
นี่
Was?
Oder? นี่
Nicht, okay.
นี่นะ ไม่รู้ว่ายายได้ถ่ายให้ดูหรือยัง เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะมีเขาคือเขาอากาศมันหนาวเขาไม่เหี่ยว เพราะเขาอยู่ในร่ม จริงๆแล้วรากเขานะ ตัวด้วงมันกินหมดเลย น่าเสียดายมาก นี่นี่นี่เดี๋ยวยายจะถอนให้ดูนะ นี่ ดูเขายังไม่ตายหรอกนะ นี่ ดู ยายเคลียร์มา โอ้ ยายเจอเป็นสิบสิบตัวแล้ว ดูดิ พวกนี้มันก็ไม่ใช่ว่า เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย นี่ น่าเสียดายมากเลย เดี๋ยวยายจะเอามีดมาเคลียร์ดูอีกทีนึง เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย เห็นไหม นี่นี่ แต่เขาก็จะออกมาใหม่นี่ เห็นไหม นี่ นี่กำลังจะออกมาใหม่ รากขาวๆ เดี๋ยวยายจะเคลียร์ดูอีกทีนึง น่าเสียดายมากเลย เยอะมากเลยปี นี่ไง เห็นไหม ขี้ของเขาหรือว่าอะไรนี่ น่าเสียดายมากเลย เดี๋ยวเคลียร์ไปเดี๋ยวเจออีกได้นี่แหละ ไปเอามีดก่อน ไปเอามีดมาเคลียร์ดูก่อน นี่นะเพื่อนๆ ยายขุดออกมาหมดเลยนะเมื่อกี้ แต่ว่ายังไม่หมดหรอก เพราะว่าดูดิ งงมากเลยข้างล่างมันก็ไม่มีดินนะ มันเป็นปูนนะ เนี่ย ยายจับไปวันก่อนหลายตัวแล้วนะ ดู เนี่ย อันนี้ยังไม่หมดหรอกนะ เพราะว่าเรามันอยู่ลึก เราหาไม่เจอ ยายขุด ยายถอนดอกไม้ออกมาหมดเลย ดูอันนี้มันอยู่ในกระถางเนี่ย สวยจะตายเนี่ย นะ ไหน อันนี้ มันก็ไม่มีราก มันก็ล่อแร่ล่อแร่ น่าเสียดายนี่แหละ ถึงไม่อยากซื้อดอกไม้มาปลูก อันนี้ไม่มีตัวทากกิน <laughs> แต่มีตัวนี้มากิน เว้ย เดี๋ยวรดน้ำก่อน โอ้ยเปิดน้ำทิ้งไว้ลืมไปเลยเพื่อนๆเลยไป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 เปิดน้ำใส่กะละมังไว้ลืม มือหนึ่งรดมือหนึ่ง นี่พวกนี้เราก็จะเอาไปคลุม ต้นมะเขือเทศนะคะ เวลาเรารดน้ำมันก็จะได้ชื่นฉ่ำชุ่มฉ่ำ แฟนยายเอามา ทิ้งไว้เดี๋ยวยายจะมาคลุมเอง เขาเอามาเทไว้ เนาะ ดินมันจะได้ไม่แห้งนะเพื่อนๆเหมือนบ้านเราก็เหมือนฟางนั่นแหละเนาะ มาวันนี้จะมาปลูก พวกเลื้อยๆ ฟักทอง แตงกวาแตงโมสุกินี นู่นมันจะปลูกไว้ขอบๆอย่างนี้แหละเพื่อที่จะให้มันเลื้อยไปด้านนี้เดี๋ยวให้แฟนยายตัดหญ้าออกเนาะ หน่อไม้ฝรั่งก็ได้เวลาตัดอีกแล้วนี่ นี่เมื่อกี้ยายขุดหญ้าออก มาเดี๋ยวมาปลูกกัน สุกินี ฟักทองตรงนี้ต้นนึง ต้นนึง แยกเอาแยกเอา นี่นะคะเพื่อนๆเนาะปลูกแล้ว ยังไม่เสร็จหรอก6 โมงกว่าเดี๋ยวยายจะไปเข้าบ้านไปทำกับข้าวให้ แฟนยายกินก่อนได้มาใหม่ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะ นี่แตงกวา แตงกวาแล้วก็ แตงโมแตงโมแตงโมแล้วก็สุกินีสุกินีแล้วก็ ฟักทองด้านข้างนี่เอาไว้ให้เขาเลื้อยบ้านนี่ทางนี้ ตรงร่องนี้ยายจะปลูกข้าวโพดนี่ เนาะ มาดูกัน ส่วนเหลือนี่เหลือตรงนี้นิดหนึ่ง จะเอาไว้ปลูกดอกไม้ เสียดายมันจะทิ้งก็เสียดายข้างบ้านจะให้ยายมาอีกแล้วจะไม่เอาก็เสียดายเสียดายนี่ ดอก รักเร่ เนาะเสียดายมันเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะปลูกถั่ว นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถั่ว ไปเดี๋ยวยายขอตัดหน่อไม้ฝรั่งแฟนยายเขาจะกินเรดิสวันนี้ เดี๋ยวตัดหน่อไม้ฝรั่งไปด้วยเลยเดี๋ยวตอนเย็นค่อยออกมาใหม่ แรดิชยาย เดี๋ยวตอนเย็นออกมารดน้ำผัก หญ้าก็ขึ้นอีกแล้วนี่ นี่ ได้แค่นี้ไม่ค่อยเยอะแล้วเนาะเพื่อนๆ แต่ก็ตัดทุกวัน สมัยก่อนตัดวันเว้นวัน แต่พอมันร้อนมาเราก็เลยได้ตัดทุกวันเนาะ โอ้ยหัก ไปเดี๋ยวไปเอาแรดิช แรดิชฝรั่งเขากิน หั่นๆแล้วก็โรยเกลือ เหมือนเขากินไอ้นั่นอะ มะเขือเทศอะเพื่อนๆ เขาก็จะกินกันอย่างนั้นแหละ จะหมดแล้วนี่ จะหมดแล้วแรดิช โอ้โหตรงนี้ เกิดอะไรขึ้น เมล็ดมันร่วงหรือว่าไงนี่ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ <laughs> น่าจะเมล็ดร่วงหรือเปล่า โคราบีใหญ่ เริ่มจะโตแล้ว หมดละ แรดิช โอ้ยหอมแมงลักเพื่อนๆ นี่ หอมหอม ทิ้งไก่ไว้นอกบ้านเพื่อนๆ หวังว่าไม่มาเข้าบ้านผักยายนะ แต่ส่วนมากเขาก็ไม่มาแถวนี้หรอก เขากลัวเหยี่ยวกลัวอะไร เขาก็จะอยู่แต่แถวแถว อุ้ย อันนี้ ตัวทากกิน เขาก็จะอยู่แถวแถว ปุ๋ยหมักยายแถวนั้นแหละ แฟนยายจะกินไข่ต้ม วันนี้กินไข่ต้ม วันนี้กินง่ายๆ ไข่ต้มหรือไข่ดาวก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน ไปไม่เอา นี่ เห็นไหมเพื่อนๆ ผักชีลาวมันเริ่มโตแล้ว ยายเด็ดไปก่อน ยายจะทำเป็นสลัดให้แฟนยายกิน สลัดแรดิชนั่นแหละ เก็บไปกินไป รอให้มันโตกินไม่ทันหรอกเพื่อนๆเนี่ย เด็ดตอนนี้ก็เสียดายใช่ไหมล่ะ <laughs> โตก็กินไม่ทัน นะคะ ต้มไข่ เดี๋ยวทำสลัดกัน วันนี้ยายมีน้ำสลัดนะคะ หั่นแค่หอมใหญ่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำสลัดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะหั่นผักพวกนี้ใส่ ชีลาว เอาง่ายๆ สไตล์เราเอง ชุย โอ้โห ได้แค่นี้ฝรั่งดีใจแล้ว ผักจากสวนใหม่ๆ สดๆ อร่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ ผักสดๆ จากสวนอันดับแรกอะนะ ได้กินแบบนี้ โอ้โห สุดยอด เอาหน่อไม้ฝรั่งไปให้ข้างบ้านเมื่อวาน เขาบอก แรดิชเขายังไม่ขึ้นเลย แฟนยาย ยายมาอยู่นี่นะ แฟนยายพูดตลอดเลยว่า ฝรั่งนะ โอ้โห ผักอันดับแรกของเขาในสวนก็คือทุกที่อะนะ ก็คือแรดิชนี่แหละ เพราะว่ามันขึ้นง่ายไง ปลูกไม่ถึงเดือนก็ได้กินแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ผักที่เขาได้กินอันดับแรก ปกติไม่หั่นเป็นชิ้นแล้วก็โรยเกลือแค่นั้นแหละ ปกติที่แฟนยายกินเนาะ วันนี้จะทำสลัดให้หน่อย มันมีไม่เยอะไง มันจะหมดแล้ว นี่นะคะ เสร็จแล้วอาหารแฟนยาย อันนี้ก็คืออะไรนะ มันฝรั่งบด เอามาย่างเนาะ นาบในกระทะนะ แล้วก็น้ำผลไม้สดๆของเราเอง ไป มาเพื่อนๆ 2 ทุ่มแล้ว ยายมาเก็บพวกนี้หน่อย ยายจะรดน้ำ เดี๋ยวค่อยปลูกต่อพรุ่งนี้ ตอนแรกว่าจะปลูกข้าวโพด ไม่ทันแล้ว 2 ทุ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาปลูกกันใหม่ ยายจะรดน้ำแต่ผักที่ปลูกใหม่เนาะ ป่ะเพื่อนๆ 2 ทุ่ม 50 นี่รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำอะไรเสร็จปลูกเสร็จ ก็มาเริ่มถอนหญ้าทีนี้เนาะ เนี่ยขนาดฝนไม่ตกนะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าฝนตกจะขนาดไหนนะ ไป คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ไป ทีนี้ก็ไปกินข้าวกัน เห็นเม่นไหมเพื่อนๆ เม่น นี่ ยายเดินเขาจะเข้าบ้านได้ยินเสียงใบไม้ เลยแวะมาดู ออกมาลูก ออกมาเร็ว เดินสิ ไม่ยอมเดินเลย ยายได้ยินเสียงใบไม้ เปิดประตูจะเข้าบ้านแล้วได้ยินเสียงใบไม้ คิดว่าเอ้ย มันต้องเป็นเม่นแน่ๆเลย จริงๆด้วย เดินดิลูก เดินดิ เดินโชว์ FC หน่อยเร็ว เร็ว เดิน พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องมั้ง Laufen, laufen, laufen. Schnell, schnell, zack, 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 zack. เร็ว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 โอ้หนออดเห็นเลย อดเห็นเลย เดินเร็ว เดินเร็ว อันนี้น่าจะเป็นลูกเขานะเนี่ย ตัวไม่ใหญ่ จริงๆ ถ้าเป็นลูกเล็กกว่านี้หน่อย เขาจะมาเป็นฝูงเลยแหละ นี่โตแล้วนี่ ห่างจากแม่นะ ถ้าเป็นแม่เขาจะตัวใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเดินดูอีกเผื่อมีอีก อุตส่าห์รอดูจนมืดแล้วก็ไม่ยอมเดิน ไม่รู้เขากินอะไร เขาจะกินพวกไส้เดือน พวกไอ้นั่นนะเพื่อนๆ พวกตัวทาก ยายเอาไส้กรอกไปให้ไม่ยอมกิน ทางเขาเดิน เขามุดไปในนั้นไง ปีที่แล้วก็ ปีก่อนนู้นก็อย่างนี้แหละ เนี่ย อยู่ในนี้แหละ ออกลูกอยู่ในนี้แหละ เนาะ